สวัสดีครับบ่นไปเรื่อย อี พี นี้เราจะมาชวนคุยเรื่องของ Visa Mastercard กันว่าเฮ้ยมันคืออะไรนะแล้วมันทำหน้าที่อะไรยังไงแล้วเขาหาเงินจากไหนต้องบอกก่อนนะครับว่ากลไกของการระบบการเงินในโลกของเราเนี่ยเวลาการจ่ายเงินอย่างเงี้ยมันจะมีความที่ค่อนข้างจะซับซ้อนพอสมควรเลยคือถ้าเกิดว่าเราใช้แค่ในประเทศอ่ะมันก็จะเข้าใจง่ายถูกเวลาเพราะว่าการทำระบบขึ้นมาเพื่อแค่คนในประเทศอย่างเงี้ยมันทำง่ายมากแต่เมื่อไหร่ก็ตามครับที่เราจะต้องมีการจ่ายเงินที่จะต้องแบบข้ามประเทศเอยหรืออะไรเอยอย่างเงี้ยการที่เรามีสิ่งนี้ขึ้นมามันก็จะทำให้สะดวกมากยิ่งขึ้นซึ่งสิ่งนี้มันอยู่ใน Visa กับ Mastercard ครับซึ่งสิ่งนี้เขาเรียกว่า Payment Gateway Payment Gateway ครับก็ตามชื่อนะ Payment มันแปลว่าการจ่ายเงิน Gateway มันคือประตูเออหรือตัวเชื่อมต่างๆซึ่ง Payment Gateway ที่ไม่ว่าจะเป็น Visa หรือ Mastercard นะครับมันจะทำให้การจ่ายเงินจากทางธนาคารของเราจากทางผู้ให้บริการบัตรต่างๆอย่างเงี้ยไปสู่ผู้รับไปสู่เหมือนกับว่าไปสู่แบบผู้รับบริการเช่นคนเราทั่วไปได้ง่ายมากขึ้นมันง่ายยังไงคืออย่างที่บอกครับว่าการใช้ในประเทศอะไม่ใช่ปัญหาหรอกแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องออกนอกประเทศอะเอาลองนึกภาพดูนะครับว่าเราจะจ่ายเงินบัตรเครดิตรูดที่ญี่ปุ่นเงี้ยถ้าเกิดแล้วว่าเราไม่มีวีซ่าหรือ Mastercard เราอาจจะรูดไม่ได้ก็ได้เออซึ่งตรงนี้ครับวีซ่ากับ Mastercard เนี่ยเขามาอำนวยความสะดวกเป็นแบบเป็น gateway เป็นตัวกลางในการเชื่อมต่อตรงนี้ให้มันก็เลยทำให้เราสามารถที่จะแบบรูดบัตรที่ไหนก็ได้ถ้าเกิดเขารองรับบัตรวีซ่าหรือ Mastercard นะเออถ้าเกิดเราบางทีเราจะบอกว่าแบบเฮ้ยพอเห็นสัญลักษณ์เนี้ยคุณรูดได้เลยอันนี้แหละครับมันคือสิ่งที่อำนวยความสะดวกให้เราเนาะแล้วถ้าถามต่อมาว่าเฮ้ยแล้ววีซ่ากับ Mastercard เขาได้อะไรจากการที่เรารูดเงินหรอคือต้องบอกก่อนนะครับว่าการที่เราไปรูดเงินแต่ละครั้งเนี่ยการที่เราไปรูดบัตรเครดิตแต่ละครั้งเนี่ยมันเหมือนกับเป็นการอำนวยความสะดวกให้กับเราใช่ปะล่ะแล้วคนที่ต้องเสียคือใครคนที่ต้องเสียครับคือร้านค้าต่างๆอ่ะเสียยังไงเหรอก็ถ้าเกิดว่าเรามาดูกันนะครับว่าการรูดซื้อของสมมติว่าเราบอกว่าอ่ะเฮ้ยคุณเปลวไฟอยากจะรูดซื้อของในราคาหนึ่งร้อยบาทนะครับโอเคแหละคุณเปลวไฟเนี่ยรูดแล้วก็จ่ายเงินหนึ่งร้อยบาทจริงๆนะแต่หนึ่งร้อยบาทเนี่ยครับจะถูกหักไปให้กับ Visa หรือ Mastercard ห้าบาทหรือ ห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นแหละเป็นค่าอะไรเป็นค่าอำนวยความสะดวกครับให้ลูกค้าสามารถใช้บัตรเครดิตในการรูดได้เออเห็นปะก็คือไอ้เครื่องรูดบัตรอะครับในส่วนของ Visa กับ Mastercard เนี่ยเขาจะเป็นคนกำหนดเป็นคนเก็บค่าธรรมเนียมจากการรูดบัตรตรงนั้นมาเก็บไว้กับตัวเองก็เลยทำให้ Visa กับ Mastercard ครับมีกำไรค่อนข้างจะ stable มากๆเพราะว่าถ้าเกิดว่าแค่ลูกค้ารูดบัตรคุณก็ได้เงินแล้วเออก็เห็นปะมันง่ายมากแล้วธนาคารด้วยอะไรเหรอธนาคารเป็นคนออกบัตรให้นะเว้ยคือธนาคารนะครับว่าหลักธนาคารในเรารูดบัตรเครดิตอย่างเงี้ยเขาจะได้กำไรจากในส่วนของดอกเบี้ยที่เราจ่ายไม่ตรงการที่แบบค่าทวงถามหนี้ต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่าเนาะแล้วก็รวมถึงเนี่ยตัวทาง Visa กับ Mastercard ครับไม่ได้เป็นคนไม่ได้เป็นคนกำหนดโปรโมชั่นในบัตรเครดิตให้กับเรานะเว้ยแต่คนที่เป็นคนกำหนดโปรโปรโมชั่นในบัตรเครดิตให้เนี่ยมันคือทางธนาคารเองเอออย่างเช่นแบบเช่นบอกว่าเราบัตรเครดิตของเรามันจะมีบัตรที่เป็น cashback ที่เอาไว้รูดเติมน้ำมันอย่างเงี้ยใช่ป่ะจะได้ cashback ขึ้นมาซึ่งในส่วนของ cashback อย่างเงี้ย Visa หรือ Mastercard ครับไม่มีสิทธิ์จะไปกำหนดนะว่าเฮ้ยคุณต้องแบบออกโปรโมชั่นแบบนี้นะให้กับลูกค้าเราไม่ใช่ไม่ได้ ส่วนนี้จะเป็นของธนาคารครับเป็นคนกำหนดเองนะรวมถึงอย่างเช่นแบบการที่แบบเป็น Pay วง PayWave หรืออะไรพวกเนี้ยก็คือก็จะเป็นการ co กันระหว่างธนาคารกับตัว Visa หรือ Mastercard เอง ก็นี่แหละครับประมาณนี้เพราะว่า Visa กับ Mastercard ทำอะไรเนาะจริงๆแล้วเนี่ยไอ้กลุ่ม Payment Gateway เนี่ยมันมีค่อนข้างที่จะหลากหลายพอสมควรเลยเอออาจจะมีทั้ง เจ ซี บี ที่จะเน้นใช้รูดในญี่ปุ่นโปรโมชั่นจะดีมากๆมีอ่าตัว Union Pay ครับที่เน้นรูดในจีนมาเก๊าฮ่องกงไต้หวันเออพวกนี้ก็จะเด่นไปคนละแบบกันอ่าแล้วมีอีกไหม ถ้าเกิดว่าใครที่เคยซื้อของออนไลน์บ่อยๆครับเราก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันมี payment gateway อีกหลายเจ้าเลยอย่างเช่นของธนาคารกสิกรไทยเองหรือของไทยพาณิชย์เองที่จะเป็นหน้าเขียวๆหน้าม่วงๆเนาะให้เรากรอกเลข โอ ที พี ที่จะส่งมาที่มือถือของเราเนี่ยลงไปรวมถึงมีโอมิเซที่เป็นของคนไทยหรือเปล่าวะถ้าจำไม่ผิดเป็นของคนไทยนะค่อนข้างจะ ใหญ่อะใหญ่อยู่หนึ่งใหญ่ระดับหนึ่งนะก็รวมถึง ทู ซี ทู พี ด้วยที่หลายคนน่าจะคุ้นเคยกับการที่ไปรูด ไปไปเหมือนกับว่าไปจ่ายเงินออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อของที่ Apple Store อย่างเงี้ยแบบผ่านเว็บ Apple Store ออนไลน์เออก็จะใช้เป็น ทู ซี ทู พี เป็นหลักเนาะจริงๆแล้วมีคนถามว่า Counter Service เป็น Gateway ไหมมันมันเป็นเหมือนกับเป็น Payment Gateway แบบหนึ่งนะครับ แต่ว่าเราจะไม่ลงรายละเอียดเจาะลึกตรงนี้เนาะเดี๋ยวมันจะยาวเกินไป ก็ประมาณนี้แหละครับกับไอเรื่องของ Visa Mastercard แล้วก็ Payment Gateway นะครับ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันน่าสนใจมาก แล้วคนก็จะแบบลืมนึกไปเลยว่าเฮ้ยมันทำได้ยังไง แล้วมันทำเงินยังไง อ่าบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยห้าเปอร์เซ็นต์ของ Visa หรือ Mastercard ที่เขาเก็บจากเก็บจากร้านค้าไปเนี่ยมันน้อยนะเว้ยแต่ถ้าเกิดเรานึกภาพดูนะครับว่ามีคนใช้งานบัตร Mastercard สัก หนึ่งพัน ล้านคนอย่างเงี้ย แล้วเขาเก็บค่าธรรมเนียมแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์จากการรูด แต่ละร้านค้า โอ้โหมันก็พูดถึงกันแบบเฮ้ยตัวเลขก็แบบเยอะแล้วนะก็พูดกันแบบหลักพันล้านต่อวินาทีนะเพราะว่าเราคิดว่าในวินาทีวินาทีหนึ่งเนี่ยมันจะมีคนใช้บัตรเครดิต Visa หรือ Mastercard ในการรูดเว้ย ต้องบอกกันนะครับว่าโดยรวมแล้วเนี่ย Visa เป็นผู้นำในตลาดนะส่วน Mastercard คืออันดับสองนะส่วนอันดับสามอย่างเงี้ยเราไม่พูดดีกว่ามันมีหลากหลายเจ้ามากจริงมันอาจจะมี branding อื่นๆอีกแต่ว่าเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากันในโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ บ่นไปเรื่อย อี พี นี้ใครที่ฟังถึงตอนนี้แล้วรบกวนฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ